ชาวราศีกรกฎนะฮะกับเรื่องของสีที่ถูกโฉลกนะครับในการตกแต่งบ้านนะครับบางคนอยากจะตกแต่งอาจจะซื้อของเข้าบ้าน ซื้อเก้าอี้ซื้อโซฟาซื้อจานชามช้อน ซื้อแก้วอะไรพวกนี้นะครับแล้วไม่รู้ว่าจะเลือกสีอะไรที่ถูกโฉลกนะครับบางคนอยากจะเปลี่ยนปลอกหมอนใหม่นะฮะหรือว่าผ้าปูที่นอนใหม่ผ้าคลุมใหม่นะครับผ้าเช็ดตัวใหม่นะครับก็ไม่รู้ว่าใช้สีอะไรดีนะครับที่ถูกโฉลกแล้วก็เลือกไม่ถูกนะฮะมีดังนี้ครับคนเกิดในราศีกรกฎนะฮะสีแรกเลยนะครับที่ใช้ได้ดีนะครับเป็นเรียกว่าสีชมพูนะฮะนี่อันนี้ก็ง่ายเลยนะฮะสีชมพูนะชมพูเข้มชมพูอ่อนชมพูกลางได้หมดนะฮะสีต่อมานะครับคือสีเขียวนี่บางคนก็อาจจะชอบเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มันสีอ่อนๆบางทีเขียวจนกลายเป็นครีมเลยก็ได้นะครับเขียวอ่อนๆเป็นจนกลายเป็นแบบสีเป็นครีมสีผนังบ้านยังได้เลยนะบางคนอยากจะเปลี่ยนสีผนังบ้านหรือว่าภายนอกภายในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช้ได้ครับแล้วก็ต่อมานะครับที่ใช้ได้อีกนะฮะคือสีส้มนะครับสีส้มนี่ก็ง่ายเลยนะครับสีส้มก็หาได้หลากหลายแต่ว่ามันก็จะดูแบบ ตื่นตัวหน่อยนะเป็นสีที่ดูตื่นตัวสีที่ร้อนโทนร้อนนะครับทีนี้นะฮะในพื้นดวงอีกอย่างหนึ่งคนราศีกรกฎเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าบางทีใช้ข้าวของนะครับใช้นานนะฮะคนกรกฎนี่สัญลักษณ์คือปูคือ เรียกว่าห่วงข้าวของนะฮะไม่ชอบให้ใครยืมใครมายืมแล้วไม่คืนนี่โอ้โหโมโหมากเลยยืมของใช้ในบ้านนี่โอ้โหเคืองเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ใช้อะไรสักอย่างนึงจะใช้นานแล้วก็หวงค่อนข้างหวงของนะฮะแต่ว่าถ้ามาขอตรงๆก็ให้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นบางทีส่วนใหญ่นะราศีกรกฎนะจะมีแบบอารมณ์หงุดหงิดกับคนในบ้านเรื่องความไม่เป็นระเบียบซึ่งจริงเอาจริงคนราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างมีระเบียบหรือว่าชอบความเป็นระเบียบก็ได้นะแต่ว่าบางทีหน้างานหรือว่า บ้านตัวบ้านเนี่ยจะไม่เหมาะนะครับบางทีของมันเยอะไม่รู้จะจัดยังไงนะครับทีนี้มาดูต่อครับในเรื่องของสีต้องบอกว่าบางคนถามว่า ซื้ออะไรหรือว่าติดตั้งอะไรไว้โชว์นะครับที่ถูกโฉลกนี่ เอาอย่างนี้เลยครับ ถ้าตามตำรามันจะต้องฟิกนะฮะเป็นของที่มันดูเก่าๆของโบราณอะไรเงี้ยนะฮะโอ้ซึ่งมันไม่ใช่อารมณ์ของคนราศี กรกฎเลยนะครับจะเอาแบบ จานชามไหอะไรเงี้ยนะเตารีดโบราณอะไรเงี้ยนะบางบ้านมีนะฮะตั้งเป็นแท่นบางคนชอบก็ชอบเลยนะครับแต่ว่าคนไม่ชอบก็ไม่ชอบนะครับฉะนั้นผมว่าเอากลางๆดีกว่าคืออะไรที่เราชอบแต่ว่าให้ใช้สีที่ถูกโฉลกเป็นหลักนะฮะอารมณ์ประมาณนี้ชัดเจนก่อนนะบางคนอาจจะชอบสะสมจานชามบางคนชอบสะสมตุ๊กตาบางคนอาจจะชอบสะสม พวกเครื่องครัวอะไรก็ตามนะด้ามจับหรือว่าดังนั้นอะไรที่เป็นสีที่ถูกโฉลกจากนี้ไปคุณลองนำมาใช้นะครับได้บางคนอาจจะชอบยกตัวอย่างชอบสีดำนะครับกับชอบสีส้มอะไรดีพอชอบพอกันเลยนะฮะแต่ปรากฏว่าในดวงสีส้มถูกโฉลกสีดำไม่ได้พูดไว้เราก็ตัดสินใจง่ายก็คือสีส้มแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวนะของสีลองนำมาใช้ได้นะครับแล้วก็อะไรก็ตามที่เราต้องการนะครับอย่าไปฟิกว่ามันต้องเป็นของ ที่เราไม่ชอบแต่ว่ามันดีนะแต่ก็จะแขวนผนังไว้แล้วก็ดูทุกวันไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเห็นหลายบ้านนะฮะรื้อออกทิ้งเลยนะครับพอถึงจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นเอาตามที่ใจเราชอบแล้ว เน้นที่สีนะครับโอเคนะลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ